ท่านโฆษกคะตกลงเนี่ย รั้วชายแดนที่ว่าเนี่ยเริ่มนับหนึ่งอะไรยังไงคะ
ครับจริงๆเนี่ยเรื่องรั้วชายแดนเราคุยกันมานานแล้วนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
กองทัพไทยเนี่ยยืนยันว่าเรามีความประสงค์ที่จะ สร้างรั้วชายแดนนะครับเพื่ออย่างแรกเนี่ยรั้วก็คือรั้วนะครับรั้วคือการป้องกันความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราเสนอเรื่องไปที่สมช.นะครับมีการคุยกันหลายครั้งนะครับจนได้ข้อสรุปสมช.ก็
ค่ะ
ประชุมไปเมื่อวันที่
วันพฤหัสที่ผ่านมา
3ที่ผ่านมาใช่ครับนะครับก็มีการคุยกันแล้วก็มีข้อตกลงใจเป็นมติสมช.อยู่4ข้อด้วยกันครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างแรกเลยข้อหนึ่งก็คือเห็นชอบนะครับในเรื่องของการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความมั่นคง และป้องกันปัญหาตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนเรื่อง การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายการยาเสพติดหรือการค้ามนุษย์ต่างๆนะครับ
อ่า อันนี้คือค่ะ
เรื่องที่สองนะครับจะเป็นเรื่องพื้นที่การก่อสร้างละ
อืม
นะครับ จะต้องเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทีนี้ก็จะ คำถามว่าพื้นที่ไหนเหมาะสมผมตอบอย่างแรกก่อนก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่มีปัญหานะครับ
อืม
ค่ะ
อย่างก็คือเป็นที่ไม่มีการปะทะหรือเป็นข้อพิพาทณปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
นะตกลงกันได้นะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าเราได้สำรวจหลักเขตแล้วก็ เหมือนกับใน JBC ก็ยอมรับแล้วในเรื่องของหลักเขต ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
74 หลักเขตเนี่ยมียังตกลงกันไม่ได้
ค่ะ
ส่วนเป็นส่วนน้อยเพราะฉะนั้นในช่วงไหนที่เป็นพื้นที่ราบแล้วก็ เป็นหลักเขตต่อเนื่องนะครับเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ลงสำรวจร่วมกันแล้วก็สร้างรั้วได้เลย
ค่ะ
นะถ้าเกิดพื้นที่นั้นไม่มีข้อพิพาทอยู่นะครับ
ค่ะอันนี้ถามแบบชาวบ้านนะฮะท่านโฆษก คนก็จะรู้สึกว่าพื้นที่ที่มีปัญหาจะไปทำทำไมเอาพื้นที่ที่มันมีปัญหาดิ
อืม พิพาทกันอยู่สิเออ
มันจะได้ไม่ต้องมาข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราอธิบายยังไงฮะ
เอา ต้องอธิบายเลยครับถ้าเกิดยังรบอยู่ยัง
ทำไม่ได้อืม
มีกำลังสองฝ่ายปะทะอยู่เนี่ย การเข้าไปสร้างรั้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับไม่
อ๋อ
ครับ
ว่าจะ
มันก็ไม่ปลอดภัยเนาะเออ
ต่อให้เป็น ถูกครับต่อให้เป็นหน่วยทหารพัฒนาหรือเป็นหน่วยทหารช่าง หรือเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างผมก็ว่า มันไม่คุ้มค่าครับ
อืม
ครับเราสู้เราสร้างในจุดที่มันตกลงกันได้แล้วก่อนนะครับแล้ว
ค่ะ
สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันคงไม่เป็นไปอย่างนี้ทั้งชีวิตอะครับมันก็คงต้อง สานสามัคคีกันหรือหาข้อตกลงกันวันหนึ่งที่เราตกลงกันได้เราก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นละตลอดแนวชายแดนที่เป็นพื้นที่ราบเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องสร้างเพราะฉะนั้น ในจุดที่มันตกลงกันได้แล้วก็สร้างไปก่อน
ค่ะเห็นบอกว่า
นะครับแล้วก็
ค่ะ เชิญค่ะ
พื้นที่ไหนเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าข้อ3ที่บอกว่าเป็นเรื่องของลักษณะรั้ว ที่แตกต่างกัน นะครับ
ยังไงคะ
ผมก็โยงมาจากใช่ก็คือโยงมาจากที่บอกว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกัน
อ่า
มันต่างด้วยภูมิประเทศมันต่างด้วย เงื่อนไขของพื้นที่ นะครับเช่นพื้นที่ที่มีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมีสถิติซ้ำๆเนี่ยแทนที่เราจะสร้างรั้วชั่วคราว
ค่ะ
เราสร้างรั้วแข็งแรงเลยเป็นกำแพงเลยก็ได้ ตามที่ประชาชนต้องการเนี่ยจุดนั้นเนี่ยติดกล้อง
อืม อ๋อ
CCTV เข้าไปนะครับมันก็จะสอดส่องดูแลได้นะครับพื้นที่ไหนที่มันเป็นแค่เฝ้าตรวจ
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้อง สร้างเป็นรั้วแข็งแรงนะครับก็สร้างเป็นรั้วชั่วคราวก็ได้ นะครับหรือจุดไหนเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะสร้างกำแพงหรือรั้วชั่วคราวเราแค่ต้องการเฝ้าตรวจนะครับก็ติดเป็นสร้างเป็นรั้วอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยมีกล้อง
ค่ะ
CCTV นะครับกล้อง CCTV อย่างเนี้ยนะครับมันไม่เป็นแบบกล้องแบบ แสดงให้เห็นเป็นกล้องก็มีนะครับมันเป็นแบบกล้องส่องสัตว์ก็มี
อ่า ซ่อนได้
อืม
เราใช้ในป่าอนุรักษ์ที่มัน
ซ่อนได้ อ่า
เป็นคล้ายๆเปลือกไม้แล้วก็มีกล้องแอบอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แฝงมาจากต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมดครับครับ
อืม
อ๋อแล้วเห็นบอกว่าจุดแรกนี้จะไปตรงไหนคะแถวสระแก้วเหรอคะ ที่บอก 5.1 กิโลเมตรเนี่ยตรงไหนบ้างคะ
เดิ มที่วางแผนไว้อันนี้เป็นเรื่องเก่านะครับต้องเรียนพี่อ้อก่อนว่าเป็นเรื่องเก่า
อ่า ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องเก่าตอนที่ ในช่วง กันยาที่ผ่านมา ที่อดีตเสนาธิการทหารท่านพลเอกปนัสจันดีถ้าจำได้ท่านลงพื้นที่ที่สระแก้ว นะครับแล้วท่านก็ บอกเลยว่า อันอย่างแรกเราต้องสร้างรั้ว นะครับแล้วก็เสนอสมช.ไปนะครับในขั้นต้นเนี่ยกองทัพไทยยินดีที่จะใช้งบประมาณของกองทัพไทย
อืม
นะครับสร้างรั้วนำก่อน
ครับ
นะเพื่อให้มันเกิดให้เห็นก่อนจุดแรกที่เราไปสร้างเนี่ยเราสร้างเป็นรั้วอิเล็กทรอนิกส์ที่ บ้านคลองลึกแล้วก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมที่จะขยายต่อ นะครับพื้นที่ต่อไปที่เราเล็งไว้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ในช่วงหลักเขตที่50ถึง51ที่เป็นแนว
ค่ะ
ห้วยพรหมโหด นะครับซึ่งมีแนวห้วยอยู่แล้ว นะครับแต่ก็อาจจะเล็งไว้ว่า
อ่า
มันอาจจะสร้างได้ตรง ที่เคยแจ้งไปว่ามันอยู่แถวๆบ้านโคกสะแบงนะครับแต่ก็ณปัจจุบันนี้เราคุยกันเรื่องใหม่ดีกว่านะครับอัน
ครับ อืม
ค่ะ
นั้นคือเรื่องเก่าอยากชี้แจงก่อนแ
อืม
อ๋อ
ต่เรื่องใหม่เนี่ยคือสมช.เห็นชอบ 100% แล้ว
ค่ะ
นะครับว่าในข้อ4เลยก็คือสมช.ระบุเลยว่ามอบหมายให้กระทรวงกลาโหมโดยกองบัญชาการกองทัพไทย ทำหน้าที่บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ค่ะ
นะครับนั่นหมายถึงกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับจะบูรณาการจัดการนะครับในเรื่องของกำหนด ลักษณะรูปแบบ หรือ ของรั้วหรือพื้นที่นะครับที่จะ ลุยเป็นที่แรกนะครับก็คือจะเริ่มจาก
ค่ะ
จุดที่ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็สร้างพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในจุดที่ไม่มีปัญหานะครับเพราะเรามีถ้าเกิดเราดูเนี่ยพื้นที่ที่ ประสบอยู่เนี่ยก็มีพื้นที่ทัพภาค2โดยกองกำลังสุรนารีนะครับพื้นที่แถวสระแก้วก็จะเป็นกองกำลังบุรพา
ค่ะ
นะครับพื้นที่จันทบุรีตราดก็จะมีในส่วนของกองบัญชาการป้องกันชายแดน
ค่ะ
จันทบุรีตราดนะก็ของฐานเรือ
ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดใน3พื้นที่เนี่ยมีช่วงไหนเนี่ยที่มันตกลงกันได้แล้วก็สามารถไปสำรวจในพื้นที่นะครับแล้วก็เสนอโครงการขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้งบก้อนแรกนี้เราได้เท่าไหร่คะหมายถึงว่าที่ทางกองทัพได้มา
ขออนุญาตในเรื่องของงบประมาณยังขออนุญาตไม่ชัดเจนผมขออนุญาตยังไม่ชี้แจงนะครับเพราะ
อ๋อ
ว่าประชุมไปเมื่อวันพฤหัสนี้เอง
ค่ะแต่ว่าก็คืออนุมัติแหละในหลักการว่าให้เราทำได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ครับ ครับ ใช่ครับท่านรัฐมนตรีช่วยเคยชี้แจงไปผมจำตัวเลขได้ประมาณ87ล้านแต่
ค่ะ
อืม
ผมไม่มั่นใจว่าตรงนั้นืเนี่ยพอเข้าประชุมสมชแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อ ม
ขยายมากขึ้นหรื
หรือหดลง
ออย่างไรเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดิมเลยเนี่ยที่กองทัพไทยเสนอไป เราเขียมก็คือเรามีงบเท่าไหร่เราก็ประมาณว่าเราสร้างรั้วชั่วคราวก่อนดีไหมเพื่อเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับแต่รั้วชั่วคราวเนี่ยนะครับตามกระแสประชาชนเวลาประชาชนเข้ามาดูแนวแบบแล้วก็ยังมองว่า
อืม
เฮ้ยถ้าสร้างอย่างเงี้ยมันไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
เออ
สู้สร้างอะไรที่มันแข็งแรงกว่านี้ดีกว่า
ใช่
ครับ
นะครับเราก็ต้องฟังพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
หลายคนมองชั่วคราวนี่มันยังไงลวดหนามธรรมดาเหรอคะหรือยังไงคะ
เดิมที่วางแผนไว้ครับด้วยงบประมาณที่จำกัดและใช้งบกองทัพไทยเองเราวางเป็นรั้วชั่วคราวก็คือมีเสาคอนกรีตนะครับห่างกัน2เมตรสูง2เมตรนะครับแล้วก็มีรั้ว9ชั้นมี2แนวนะครับก็คิดว่ามันแข็งแรงพอแล้วล่ะเพราะว่า เราถ้าแผนเดิมเนี่ยจะวางตามแนวห้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ ถ้าพื้นที่ใหม่เนี่ย เรา อาจต้องพิจารณาแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าจะไปสร้าง
อืม
พื้นที่ไหนเนี่ยก็ต้องฟังเสียงประชาชนด้วย
ค่ะ
นะครับ
อุ้ยแต่2 เมตร9ระดับ2ชั้นอะไรนี่มันก็ถือว่าก็น่าจะเอาอยู่แล้วไหมคะท่านโฆษก
จริงๆก็เอาอยู่ครับจริงๆก็เอาอยู่แต่ในเมื่อ เราได้ไฟเขียวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
เราสามารถผสมผสานได้แล้วก็ ต้องฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ด้วยว่าประชาชนในพื้นที่เขาต้องการแบบไหน
อืม
นะครับแล้วเราทำได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้อง มาเหมือนกับ ลงไปพื้นที่แล้วก็สำรวจนะครับสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะและจุดที่มันเป็นแนวคลองคนก็ถามว่ามันมีคลองอยู่แล้วนะที่มันเมื่อวานที่คุยกับทาง
ครับ
ท่านวิทัยว่า
ครับ
มันเป็นคลองอยู่แล้วแล้ว เราไปจะไปกั้นทำไม ในเมื่อมีคลองอยู่แล้วหนึ่งสองคือ
ครับ
แล้วจะกั้นตรงไหนก่อนเพราะว่าพอแนวน้ำเนี่ย
ครับ
ถ้าไปกั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าอีกฝั่งมัน อีกที่เหลือมันเป็นของฝั่งนู้นเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมยืนยันอีกครั้งนะครับแล้วก็อยากให้สื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจด้วยว่า แนวรั้วที่เราสร้างเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่แนวชายแดนเป๊ะ
อ่
อืม
ๆนะครับมันกระเถิบเข้ามาก็ได้นะครับถ้าเกิดมันเป็นรั้วชั่วคราวเนี่ยก็เหมือน
า โอเค
ถ้าเราสังเกตเนี่ยที่บ้านหนองหญ้าแก้วปัจจุบันบ้านหนองจานปัจจุบันที่ไปวางขดลวดหนามไว้เนี่ย นะครับเราก็ไม่ได้วางแนวชายแดนเป๊ะๆเราวางในพื้นที่อธิปไตยของไทย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่อย่างแนวที่เหนือไปครั้งแรกตามแนวห้วยเนี่ยนะครับ ผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่ามันก็มีความจำเป็นในบางจุดเหมือนกัน นะครับ
อืม
ถึงจะเป็นห้วยแล้วเนี่ยแต่ห้วยมันไม่ได้กว้างมาก
อ่า
มันกว้างแค่ 3-4 เมตร
ครับ
นะครับเอาเรือสักลำ
ค่ะ
จอดไว้เรือแจวสักลำจอดไว้ไม่มีใครรู้หรอกครับแล้วก็ลักลอบข้ามกันไปไม่ต้องผ่านแดนก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องผ่านตม.ก็ได้
อืม อืมซึ่งก็ทุกวันนี้ก็อาจจะมีวิธีการแบบนี้อยู่ในหลายจุดด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น น่าจะเยอะเลยนะครับน่าจะเยอะเพราะว่าเราทหารเองก็ไม่สามารถที่จะไปสอดส่องตามแนวชายแดนได้ทั้งแนวหรือตลอดห้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม โหมัน ยาวอ่ะเออ อ๋อก็คือก็หลายคนก็เลยกลัวไงว่าอ้าวแล้วมีคลองอยู่เนี่ยแล้วทำประกันอันนี้เข้าใจแล้วพอเห็นภาพ
เหมือนจะยกเอาที่ฝั่งอีกด้านที่เรากั้นไม่ถึงชายปกติเรานึกว่าคือกั้นตะเข็บพอดีไง
ที่เหลือ เราคิด
ปักหลักตรงแนวขอบเลยอะไรเงี้ย
ทุกคน ทุกคนจะมองอย่างนั้นอย่าว่าแต่ทุกคนเลยเราก็จะมองอย่างนั้น
เราก็คิดอย่างนั้น
ว่าไม่ได้นะมันต้องตามแนวนี้เพื่อที่จะ
เออ ตามตะเข็บเป๊ะๆอืม
ตามตะเข็บ เออแล้วอย่างสัตว์
ครับแล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
อย่างข้อตกลง MOU ต่างๆเราก็ไม่เคยบอกนะครับว่าเราใช้แนวรั้วเป็นแนวชายแดนเพราะฉะนั้น
อ่าเออเออเออ
แนวชายแดนเป็นอย่างไรเคยเป็นอย่างไร ในสนธิสัญญาก็ยังรักษาอยู่นะครับถ้าเป็นห้วยก็กลางลำห้วย
ค่ะ
ถ้าเป็นสันปันน้ำก็ยังเป็นสันปันน้ำอยู่
อ่า
นะครับในพื้นที่ราบ ด้วยความที่ เราไม่รู้ว่าตรงไหนคือแนว
ค่ะ
เราก็สร้างรั้วซะ
ค่ะ
นะครับสร้างรั้วให้เห็นเลยว่าตรงนี้คือแนว
อ่า
นะครับเพราะ
อืม
MOU 43เนี่ย ข้อดีของมันก็มีนะครับบางท่านบอกว่ายกเลิกไปแล้ว
ค่ะ
MOU 43นะครับแต่ข้อดีของมันเนี่ยคือ ทั้งสองฝ่ายต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจา
ค่ะ
นะครับแล้ว ระบุชัดเจนนะครับว่าสันปันน้ำ คือแนวชายแดนพื้นที่ราบใช้หลักเขตหลักเขตเนี่ยปักปันเสร็จตั้งแต่สยามฝรั่งเศสละ นะเพียงแต่มันล้มมันทรุดเสื่อมสภาพ มันก็มีการปักใหม่ ฝ่ายไทยปักใหม่ฝ่ายกัมพูชาปักใหม่ มันก็เลยไม่ตรงกัน นะครับทีนี้ตรงไหนที่มันตรงกันแล้วเราก็สร้างก่อนเลย เพราะว่ามันเลี่ยงบาลีไม่ได้หรอกว่า แนวเส้นตรงจากหลักเขต
ค่ะ
หนึ่งไปอีกหลักเขตหนึ่ง นะครับ มันต้องเป็นเส้นตรงมันไม่สามารถอ้อมได้ มันไม่สามารถลากอ้อมหมู่บ้าน เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมได้มันต้องตรง
อืม
ตรงเนี่ยปัจจุบันมีเทคนิค มากมายที่จะลากเส้นตรงมองภาพถ่ายทางอากาศก็เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่เป็นข้อตกลง
ค่ะ
อืม
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันในเรื่องของการสร้างรั้วที่ยังเป็นปัญหาอยู่
ค่ะ
ผมมองเรื่อง ผมก็ยังย้ำเรื่องเดิมผมพูดกี่ครั้งผมก็ยัง ย้ำเรื่องเดิมว่ามันปัญหามันคือความเชื่อใจ ของเพื่อนบ้านสองคนที่มีบ้านติดกัน
อืม ทั้งสองฝ่าย อ่า
ใช่ครับเชื่อใจกันมากแค่ไหน ถ้ายังขาดความ เชื่อมั่นกันเนี่ย ทำยังไงก็ต่อให้ลงไปยังไงก็เกิดปัญหาแต่ณวันนี้ รัฐบาลกองทัพเราพูดเป็นเสียงเดียวว่า อธิปไตยของชาติเรายอมไม่ได้เป็นเรื่อง
อืม
ค่ะ
ที่ยอมรับไม่ได้ ถ้ามีการบุกรุกเราก็ต้องผลักเขาออกไปจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อืม
มันจะด้วยวิธีเจรจาหรือการใช้กำลังมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และห้วงเวลา
แต่ ค่ะแต่พอเราปิดด่านเนี่ย บรรดาพวกผีพนงผีพนันเขาก็ไปไม่ได้อยู่แล้วฮะหมายถึงคนที่เข้าไปเล่น
กระทบเยอะครับกระทบเยอะเขาเองเขาก็กระทบ
อันนี้ ฮะ
แต่ ถามว่าการลักลอบเข้าก็ยังมี
อ๋อ แล้วพวกสแกมเมอร์อะไร
นะครับ
ก็ใช้เส้นทางธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เข้าออก
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นคือสาเหตุหลักที่เราต้องเสนอสมช.ว่าให้เห็นถึงปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดน นะครับ ใครที่เคยลงพื้นที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยจะเห็นเลยว่า
อืม
มัน ถ้าเกิดเราลงไปเดินเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราเดินเข้าไปล้ำ ประเทศเขา เมื่อไหร่มันไม่ได้มีแนวรั้วกั้นมันไม่มีอะไรต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น แนวคิดในเรื่องของการจัดทำรั้วชายแดนผมคิดว่า ผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับประชาชนแล้วก็มีประโยชน์กับทั้งสองประเทศ
อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันเคยมีเคสตอนนั้นไงคุณวีระสมความคิดที่
นะครับ
ใช่ที่โดน
เดินไปแล้วโดนจับโดน
อืม
เรื่องใหญ่ไปเลย ทีนี้ ที่บอกว่าสกัดพวก นี้อะค่ะ เราจะสกัดยังไงฮะพวกผีพนันสแกมเมอร์ทั้งหลายแค่รั้วธรรมดา
ครับ
คือเราจะทำถึงขั้นเขาปีนไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่ายังไงฮะ
คือถ้ามัน ออกยากออกลำบากเขาก็ต้องเลี่ยงก็ต้องหาจุดอื่นนะครับที
อ่า
นี้ ในเรื่องของ รั้วเนี่ยก็คงต้องมีระบบในเรื่องของกล้อง CCTV ที่ต้องเข้าไปด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันก็จะ สามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถที่จะแยก พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้นะครับ
อืม
อ๋อตรงนี้แล้วกัดแล้วเห็นบอกจะกัดไอ้สกัดพวกดงโดรนอะไรได้ไหมคะ
ตรงนั้นน่าจะคนละส่วนนะครับ
อืม
อ๋อนั่นไม่ได้ไม่ได้ไม่
น่าจะคน
นั่นทางอากาศ
ได้
ละส่วน
เออแล้วทางอากาศใช่ไหม
นะครับ
<laughs> เราเลยถามทีนี้ตอนสร้างค่ะท่านโฆษก
ครับ
ต้องใช้ทหารช่างอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าไงเพราะว่า
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นผมมองว่า
ผู้รับเหมาได้
ผู้รับเหมาใครจะไปก่อน
เออ ต้องมีเบี้ยเสี่ยงภัย
ผมมองว่า จังหวัดเนี่ยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
<laughs> อ่า
นะครับเมื่อพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ชัดเจนแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดท่านต้อง ท่านมีศูนย์สั่งการจังหวัดอยู่
ค่ะ
ที่ท่านเป็นผอ.ศูนย์ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะสั่งการองคาพยพ ในจังหวัดของท่านเนี่ย
อื
ลงมาช่วยกันนะมาช่วยกันโดยกองทัพไทยยินดีที่จะบูรณาการให้
ม
แต่พื้นที่ไหนไม่ปลอดภัย
ค่ะ
ก็ใช้ทหารช่างใช้ ทหารพัฒนา
ค่ะ
นะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะพื้นที่ที่ปลอดภัยอาจจะเป็นการจ้างเหมาบริษัทเข้าไปทำก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นทหารทำเท่านั้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อเราได้เดินหน้าพร้อมๆกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะ
เบื้องต้นเท่าที่ดูนี่เราเริ่มสำรวจได้เลยไหมคะแล้วเท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีได้เห็นรั้ว ชัดๆเนี่ยได้เมื่อไหร่ฮะเราประเมินกันไหมคะ
สมช.เพิ่งประชุมเมื่อวันพฤหัส
ค่ะ
นะครับ ทั้งทุกเหล่าทัพ
แต่เรา ค่ะ
เข้าประชุมด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้
ค่ะ
แต่ละเหล่าทัพเนี่ยอยู่ในหัวแล้วว่าจะลงพื้นที่เมื่อไหร่
อ่
อืม
บอกได้นิดนึงก็คือวันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
า
อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านลงไปดูเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับก็ต้อง
อืม
ทาง พี่อ้อกับ ก็ต้องไปอาจ
เดี๋ยวจะไปตาม
ต้องตาม
จะต้องไปรอสัมภาษณ์
ตรงนั้นเพราะว่าวันนี้
ต้องตามที่โฆษก
ค่ะ
ทัพเรือนะครับว่า
ค่ะ
ผลจากการลงพื้นที่วันนี้ทางกองทัพเรือว่ายังไง นะครับมีแนวคิดเสนอยังไงนะครับอย่างกองทัพเรือเนี่ยในพื้นที่
อืม ค่ะ
จันทบุรีตราดถ้าผมแม่นเรื่องหลักเขตเนี่ย หลักเขตเรื่องที่52ถึง59เนี่ย ตกลงกันชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อมันชัดเจนแล้วก็ลากเลย52ไป53
ค่ะ
53ไป54 54ไป55ยัน59เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันยาวมากเพราะฉะนั้นจะสร้างตรงจุดไหนเริ่มก่อนได้เริ่มก่อนเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ทั้งเห็นทางโฆษกรัฐบาลเองก็บอกวันนี้ตัวโฆษกไปชายแดนอันนี้น่าจะฝั่งสุรินทร์แต่ไม่ได้บอกว่าฝั่งไหนบุรีรัมย์แกอยู่บุรีรัมย์ก็น่าจะแถวนั้นแต่แกไม่บอกว่าบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
นะครับ
<laughs> ไปดู
ครับ
เพราะว่าแถวนั้นยัง
สุรินทร์ก็มี สุรินทร์ก็มีครับสุรินทร์ก็มี
เพราะเมื่อวานท่านนายกก็ไปมาเนาะอืม
ครับสุรินทร์จะมีหลักเขตถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหลักเขตที่14 15อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ก็น่าจะ เป็นจุดแรกหรือยังไงอันนี้ผมไม่ confirm นะครับแต่เพียงแค่บอกว่า สุรินทร์ก็มีพื้นที่ที่ หลักเขตที่มันเป็นห่วงต่อแล้ว confirm แล้วนะครับเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับสระแก้วก็มีครับ
ค่ะ
สระแก้วเนี่ย สระแก้วตรงบ้านหนองหญ้าแก้วยังไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีความต่างที่หลักเขต42อยู่
ค่ะ
80 เมตร43มันเห็นตรงกันละมันก็เลยยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่
อืม
อืม
มันอาจจะยังทำตรงนั้นไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็ลองเลี่ยงไปไหมตรง40 41นะครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ย มันเห็นตรงกันละเพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงนั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า ในส่วนของทางด้านด้านนั้นน่ะ น่าจะยากหน่อยนะฮะหนองยาแก้ว หนองจานทั้งหลาย ที่ยังเป็น
มันต้อง คือ หลักการของการทำถ้าจะทำรั้วครับมันก็ต้องผลักดันเขาออกไปก่อน
อ่า
ถ้าเกิดเราไป ยังไม่ได้ผลักดันแล้วเราไปสร้างรั้วต่อให้สร้างได้ มันก็เหมือนกับการยอมรับเขา
สร้างกั้นเขาเลยกั้นที่เขาอยู่ฝั่งเรา
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผลักดันออกไปก่อนนะครับผลักดันออกไปก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับเชื่อว่าก็
อืม อืม
อย่างเคส กรณีผู้ว่าสระแก้วท่านให้ deadline วันที่ 10 ใช่ไหมฮะ
เนี่ยวันที่ 10เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าเอ้ายังไงคะ
10 ตุลา ผมตรงนี้ผมก็เห็นใจท่านผู้ว่านะครับเพราะฉะนั้นคือกระแสสังคมหรือสื่อบางสื่อก็
กดดันแหละเออ
ไปจ้องกันตรงว่า 10 ตุลาหรือ
วันที่10 นี่นั่งนับวันเลยนะวันที่10เขาจะออกไปไหมอย่างเงี้ยเข้าใจ
อย่างเมื่อวานนี้ก็3 ตุลาใช่ไหมก็มีก็บอกว่า
ใช่ก็มีบางส่วน
ทำ ไมไม่ผลักดันออกไปทำไมไม่ทหารไม่เริ่มลุยออกไปคือผมอยากชี้แจงอย่างนี้ครับคือ เคสผู้ว่าเนี่ยท่านบอกเลย deadline วันที่10 ตุลาแล้วท่านก็บอกชัดเจนว่า ถ้าเกิด10 ตุลาแล้วทาง ฝั่งนู้นเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ยื่นไป มันก็ต้องนำเข้าสู่ โต๊ะเจรจาระดับท้องถิ่นคุยไม่ได้ก็ต้องเป็นระดับของรัฐบาล
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นระดับการประชุม
ค่ะ
GBC
อ่า
ในส่วนของทหารก็ต้องขยับไป RBC
อืม
ค่ะ
นะครับ RBC ก็จะมีแม่ทัพสองฝั่ง
คุยกันอีกรอบหนึ่งอืม
ที่ต้องคุยกัน นะครับอย่างเคส กองกำลังบุรพาตรงบ้านตรงสระแก้วเนี่ย
ค่ะ
ท่าน แม่ทัพภาคที่1ท่านปัจจุบันนะครับท่านก็ให้เงื่อนไขละ วันที่ 7 ตุลาเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ส่งแผนอพยพ ท่านก็ไม่ไปเจรจาด้วยวันที่10
อืม
อ๋อ เราก็มี
ถูกไหม
แนวทางไม่ได้อยู่เฉย
มันก็ต้องมีเชิงนิดนึงเราไม่อยากเป็นกลไกเครื่องมือเขาผู้ว่าสระแก้วกำหนด
เออ ค่ะ
deadline คือวันที่10กัมพูชาเสนอมาขอให้ แม่ทัพไปประชุม RBC วันที่10 ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเราเป็นเครื่องมือเขาอยู่
อืม
อ่าอ่าแล้ว
เราแม่ทัพภาคหนึ่งท่านปัจจุบันท่านก็มองเห็นครับท่านมองเห็นว่าท่านไม่ไปเป็นกลไก
ค่ะ
ทางนู้นก็เล่นเกมกับเราไง
ของเขาแน่ๆครับ
เออ เราแต่เราก็รู้เกมไงเออ
เพราะฉะ นั้นถ้าวันที่7คุณไม่ส่งแผนอพยพมา ก็เลิกคุยกัน
เออ
เออชัดเจนค่ะคุณผู้ฟังนะ
ครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องรบกวนอีกนะคะท่านโฆษกขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ได้ข้อมูล
แต่ในส่วน
ครับ
ชัดเจน
ของการปฏิบัติของกองกำลังต่างๆเนี่ยผมไม่คงไม่ก้าวล่วงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ถามไปที่กองทัพบกนะท่านโฆษกวินไทยก็พร้อมที่จะชี้แจง
เข้าใจ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ยอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพลตรีวิทัยลายถมยานะคะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย